You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport ดอท คอม กันนะครับ มิเกล อาร์เตต้าชี้ไค ฮาแวร์ตซ์ระเบิดฟอร์มหลังยิงประตูได้ต่อเนื่อง มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมคนหนุ่มไฟแรงของอาร์เซนอลได้ให้ความคิดเห็นเชิงจิกกัดเชลซี กรณีของไค ฮาแวร์ตซ์แนวรุกชาวเยอรมัน ตอนที่นักเตะเล่นให้กับทัพสิงโตน้ำเงินคราม หลังตอนนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพชั้นยอดออกมาอย่างต่อเนื่อง ในนามแข้งปืนใหญ่อาร์เซนอล ไค ฮาแวร์ตซ์โดนวิจารณ์อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาว่าเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าของอาร์เซนอล เพราะในช่วงซัมเมอร์ล่าสุด เนื่องจากนักเตะไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ นับตั้งแต่เขาย้ายมาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม จนทำให้แฟนบอลเดอะกันเนอร์เริ่มไม่พอใจสตาร์ทีมชาติเยอรมัน แต่อย่างไรก็ตาม ไค ฮาแวร์ตซ์เริ่มค่อยๆงัดฟอร์มเก่งออกมาเรื่อยๆ โดยในเกมลีกล่าสุดก็เป็นคนซัดประตูชัย ช่วยให้ทีมอาร์เซนอลเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันเสาร์สัปดาห์ที่แล้ว จากนั้นก็ยิงประตูได้อีกในแมตช์ถล่มลอง หกประตูต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ทะลุเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่มอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ไค ฮาแวร์ตซ์ได้รับคำชื่นชมจากกูรูลูกหนัง และแฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างมาก โดยมิเกล อาร์เตต้ายอมรับว่าตอนนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี มีภาษากาย และความมั่นใจที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขามีอิทธิพลกับทีม ความมั่นใจของเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่คุณมีความรักและมีแรงปรารถนา รวมทั้งได้รับความเคารพจากเพื่อน พลังและภาษากายของคุณ มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิม นั่นคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมของเขาในตอนนี้ ส่วนคำถามที่ว่าเขาคิดยังไงกับเกมแมตช์ต่อไป ที่จะพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ซึ่งเคยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอสเปอร์มาแล้วในฤดูกาลนี้ โดยกุนซือชาวสเปนิชกล่าวต่อไปว่ามันคงเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก พวกเขาเต็มไปด้วยคุณภาพและฟอร์มก็ยอดเยี่ยมอีกด้วย เวลาที่สู้กับทีมใหญ่ หลังจากนั้นอดีตกองกลางเอเวอร์ตันและอาร์เซนอลเชื่อมั่นว่าสโมสรแห่งนี้มีการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง และแฟนบอลจะได้เห็นอะไรเด็ดๆจากทีมชุดนี้แน่นอน ผมคิดว่ามีการยกระดับเยอะมากในทีมชุดนี้ เรายังสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก มิเกล อาร์เตต้ากล่าว เอาล่ะครับ ไค ฮาแวร์ตซ์จะสามารถระเบิดฟอร์มยิงประตูใส่วูฟแฮมตันได้หรือไม่ก็โปรดติดตามมาต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport ดอท คอม ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ